โอเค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  สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับนุกนะคะ วันนี้ทุกคนจะได้ดูแมวในบ้านนุกเกือบครบทุกตัวนะคะ ก็มีคนหลายคนขอกันเข้ามาเยอะเลยว่าอยากให้นุกทำคลิปนะคะ ดูว่าตอนนี้การใช้ชีวิตในแมวบ้านนุกเป็นยังไง แล้วก็แบ่งพื้นที่เลี้ยงยังไงนะคะ ในเมื่อเรามีแมวประมาณ 15 ตัวอยู่ในบ้านนะ ก็วันนี้จะมาทำคลิปให้ดูถึงความวุ่นวายขายไก่ที่เกิดขึ้นในทุกๆวันของนุกนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราตื่นเช้ามาอะไรเนี่ย <laughs> ก็คือเราตื่นเช้ามาในทุกวันนะคะ เราก็จะมาให้อาหารแมวก่อนค่ะ อาหารแมวที่บ้านของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นแบบ2แบบ ก็คือจะเป็นอาหารเปียกนะคะ แล้วก็จะเป็นอาหารเม็ดนะ เดี๋ยวจะพาไปให้อาหารแมวกันว่าแมวที่บ้านเรากินอะไร แล้วกินเยอะแค่ไหน มื้อเช้าในทุกๆวันที่เราต้องให้อาหารแมวมันจะมีความวุ่นวายสุดๆ แค่ไหนกันบ้าง ไปดูกัน เดี๋ยวพามาดูมุมให้อาหารแมวก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคือนุกแยกอาหารแมวลงมาเก็บข้างล่างแล้วก็เก็บอีกบ้านนึงด้วยเพราะว่ามันเยอะมากนะ จริงๆเราต้องอธิบายก่อนว่าการให้อาหารแมวของที่บ้านเรานะคะ นอกจากว่าคือยิ่งแมวเยอะมันก็จะมีความ
เรื่องมากมากหลายของแมวอยู่นะคนนี้ไม่กินอันนั้นคนนั้นไม่กินอันนี้คนนี้จะกินแต่ไก่คนนี้จะกินแต่ซุปคนนี้จะกินแต่ปลาคนนี้จะไม่กินปลาอะไรเงี้ย
คือนุกอะค่อนข้างเลี้ยงแมวแบบมีความตามใจสูงนะคะ พวกนี้มันก็เลยได้ใจนิดนึงนะคะ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่เวลาเราจะทำกับข้าวเนี่ยเราก็จะมีอาหารของคนคนนั้นไว้อยู่นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันแบบยุ่งยากขนาดไหนนะคะ แต่ว่าคืออาหารแมวที่บ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกซุปนะคะ แล้วก็อาหารกระป๋องเนี่ยที่บ้านจะชอบของเบลลอตต้าเป็นพิเศษเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเพราะว่านุกอะมีตุนไว้เยอะมาก อันนี้จะเป็นของเบลลอตต้าที่ชอบนะคะ ที่ชอบเนี่ยเพราะว่าเขาอะมีหลายแบบ คือมันมีทั้งแบบเยลลี่ แบบเกวี่ แบบซุป หรือว่าแบบแมวเลียอะไรอย่างเงี้ย คือกระป๋องแบบเนี้ยคือหนูชอบตรงที่ที่บ้านเราอ่ะมันแมวเยอะมากค่ะ แล้วกระป๋องแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างใหญ่มาก พูดถึงคุณภาพของน้องเขากันก่อน เพราะหลายคนจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบอาหารที่เป็นกระป๋องใหญ่ๆแบบเนี้ยเขาจะมีความติดภาพว่าแบบอะไรที่มันเป็นแคนแบบเนี้ยหรือว่ากระป๋องใหญ่ๆอ่ะเนื้อมันจะไม่ค่อยดีหรือเปล่า คือหนูจะบอกว่าหนูอ่ะลองมาทุกสูตรแล้วแล้วก็ชอบมาก ถ้าทุกคนเห็นก็คือมีอยู่เยอะเลยนะคะ แล้วข้างบนก็คือมีอีก คือตัวเนี้ยอาหารเขาอ่ะเนื้อมันเป็นชิ้นเป็นอันดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราให้แมวไปเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเหมือนอาหารกระป๋องคุณภาพดีๆเลย คือนุกก็จริงๆแล้วนุกก็มีแบบเหมือนร้านที่ขายอาหารแมวใน Shopee อยู่จะเป็นอาหารแมวนำเข้าแบบกระป๋องละ 2 3 400 จากแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนุกบอกเลยว่าแบรนด์ไทยนะคะเลิศไม่แพ้กันแล้วเขาก็ได้มาตรฐานนะคะ AAFCO AAFCO อ่ะเคยเห็นใช่ไหมก็จะเป็นตัวที่แบบรับรองคุณภาพอาหารจากสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นอาหารของน้องแมวนุกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบแบรนด์ไทยที่ได้คุณภาพนะคะ แล้วแมวที่บ้านก็ชอบกินมากคือเทเท่าไหร่ก็คือหมดไม่เคยเหลือนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเทข้าวให้แมวกัน เลือกเลย ถ้าเป็นกระป๋องใหญ่อย่างเงี้ยก็จะให้แบบว่ากระป๋อง2กระป๋องทั้งบ้านเนี่ยก็พอนะ ถ้าเป็นกระป๋องเล็กแบบนี้ อันเนี้ยเหลือกระป๋องเดียวแล้วมั้ง เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมีอันเนี้ยอยู่ประมาณแบบ 3-4 โหลอ่ะ ที่บ้านชอบสูตรนี้มากเป็นแบบเบลลอต้าโกนะคะ เขาผสมมาเนื้อข้างในก็คือดีมากอัดแน่นมาทั้งกระป๋องเลยนะคะ ชอบอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู แล้วก็จะมีเป็นตัวซุปที่ชอบนะคะ อันนี้เป็นซุปไก่อันนี้แมวที่บ้านชอบมากคือนาน่าชอบกินอันนี้เพราะว่านาน่าเป็นคนชอบกินไก่นะคะ ก็จะมีซุปที่แบบผสมมาด้วย แล้วก็หยิบ หรือว่าเรากินแบบเป็นอาหารกระป๋องแบบนี้แล้วเราใส่ซุปไปเพิ่มอ่ะน้องก็คือชอบมาก เด็กๆที่บ้านเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเด็กๆ Ragdoll ใช่ไหมคะวุ่นวายไหมคะวุ่นวายวุ่นวายจู จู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 วุ่นวาย วุ่นวาย นี่นาวิสค่ะ ไม่ค่อยถูกกับใครเท่าไหร่ นี่น้องที่อยู่ในกรงอันนี้คือไมกี้นะคะ ไมกี้ก็คือเป็นน้องตัวผู้ที่แบบเลอะเทอะมาก ตอนนี้ก็คือทำห้องข้างบนอยู่เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ห้องข้างบนยังไม่เสร็จ ก็เลยเอาน้องย้ายมาอยู่ในตู้ก่อน ไมกี้ก็คือกินเก่งค่ะ น่ารักมากเป็นหนุ่มตาตีนาวิส โอเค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 โอ้โอ้โอ้เอาอย่าตีอย่าตี ทำไมอะคะแมวเอาเป็นแมวตีแม่เฉย ชื่ออันนี้จูจูค่ะหรือน้องเบบีนะคะ ลูกรักของหนูเอง น่ารักมาก อันนี้ลูกรัก number 2 นะคะนานา คนสวยของบ้านค่ะ สวยมาก เป็นลูกรักเลยแล้วก็แบบนี้ใส่ดีมากๆนอนยืด <laughs> ทุกคนยังไม่ได้กินข้าวนะคะ มิเชล โอ้โห โอ้โห เป็นไงวุ่นเวยสุด อันนี้คือจีเซลค่ะ <laughs> คนชอบทายผิดระหว่างจีเซลกับนาวิทนะคะ จีเชล จีเชลก็เป็นเด็กดีค่ะ <laughs> อาชิลอาชิลขนเริ่มฟูขึ้นมาแล้ว คือแมวพอเริ่มโตอะค่ะ มันก็จะขนเริ่มแบบกลับมาแน่นขึ้นหลังจากที่เป็นแบบว่ากลายเป็นแบบไม่มีขนมา เดี๋ยวพามาดูน้องๆในตู้ น้องคนนี้จริงๆเป็นแมวขายเหมือนกัน เป็นผู้หญิงนะคะ สีบลู ตอนนี้ไม่ค่อยสบาย อากาศเปลี่ยนบ่อย แต่ว่าน้องซนมาก ให้ดูหน้ากรงก่อน หน้ากรงก็บอกว่า ล็อกประตูทุกครั้งเมื่อเปิดนะ อันนี้เป็นแมวอันตราย อันตรายจริงค่ะ คือกัดนุกไปพิษสุนัขบ้า6เข็ม กัดพี่บอยไปอีกพิษสุนัขบ้า6เข็ม กัดแบบเลือดสาด ตอนนี้ยังเลือดสาดอยู่เลย ดุมาก ไม่ได้ไปทะเลาะกับพี่มูเยอะ อันนี้ก็เป็นแมวขายนะคะ อีกตัวหนึ่งของบ้านเรา เป็นลิงผู้หญิง น่ารักมาก แล้วก็นิสัยดีมาก คนนี้จะเป็นใครไม่ได้ นอกจากพี่บูเบง ใช่พี่บูไหมคะ ปูฟ โอ้ปูปูโอ้โห เกินปุยมุยปูปุยมุย ปุยมุย ในนี้ก็มีคนอยู่นะคะ นี่คนนี้เป็นเด็กผู้ชายค่ะทุกคน ไม่สบายก็เลยแยกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยากออกมาแล้ว โอ้ย อย่าทะเลาะกัน ถ้าเป็นแบบกระป๋องนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 รสชาตินะ ขอแนะนำก่อนเลย อันนี้เขาจะไม่เติมของ 3 อย่างนะคะ เป็น 3 ไม่นะคะ คือไม่เติมเกลือ แล้วก็ไม่เติมโซเดียมไนเตรตนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือไม่เติมวัตถุกันเสียนะคะ แต่ละอันเนี่ยก็คือจะมีเป็นแบบพวกในเยลลี่นะคะ เป็นปลาทูน่าแท้ปูอัดในเยลลี่ ปลาทูน่าหน้าไก่ในเยลลี่ อันนี้แมวที่บ้านชอบ มากๆ แล้วก็ปลาทูน่าแซลมอนในเยลลี่นะคะ ปลาทูน่าแท้ในเยลลี่ ปลาทูน่าแท้หน้ากุ้งในเยลลี่นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่เหมือนคนอื่นเลย เป็นปลาทูน่าแท้หน้าไข่ปลาทูน่าในเยลลี่นะคะ ทุกอันก็คือแมวชอบมากเนื้อแบบเต็มคำเป็นชิ้นเป็นอันมาก แล้วนุ้จะบอกทุกคนว่าทุกอย่างที่นุ้ชอบในเนี้ยเพราะว่าเขาอ่ะเป็นแบบ complete meal คือเขาผสมพวกทอรีนมาด้วยนะคะ ก็คืออะไรที่แบบควรจะผสมอยู่ด้วยในเนี้ยก็คือผสมมาหมดเลยนะ มี sunflower oil ช่วยบำรุงเรื่องของขนต่างๆด้วยนะคะทำให้น้องแมวเนี่ยไม่ป่วยมีทอรีนอะไรอย่างเงี้ยมาครบแล้วนะคะ จูมานั่งรอกินแล้วอ่ะจูชอบอะไรคะจูมานั่งรอแล้วอ่ะแมวที่บ้านตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมวที่แบบเป็นแมวตัวเมียเนาะแกะอาหารแมวกันค่ะ เป็นมื้อเช้านี้เป็นมื้อเช้าของที่บ้านนะคะ มื้อเช้าเนี่ยก็จะเริ่มต้นจริงๆก็ประมาณเที่ยง ถ้าแมวปลุกเราก็คือแมวหิวแล้วนะ อันนี้นะคะเราใช้เป็นปลาทูน่าแท้หน้าไข่ปลาทูน่าในเยลลี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลย มีไข่ปลานะคะ แล้วก็มีเนื้อปลาของเรา พวกอาหารเปียกแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีหลายรูปแบบเนาะ มันก็จะมีอาหารเปียกที่แบบเป็นชิ้นๆ เหมือนที่ทุกคนแบบชอบให้กันเนาะ แล้วก็จะมีอาหารเปียกแบบนี้ เป็นอาหารเปียกแบบที่บดมาแล้วนะคะ ก็จะทำให้แมวอ่ะเคี้ยวง่ายกว่าแบบที่มันเป็นชิ้นเป็นอันแบบที่เราต้องมานั่งตักเอง แล้วเราก็จะใช้เป็นตัวที่เป็นซุปนะคะ เป็นซุปไก่ผสมปลาโอแห้งนะ ถ้าเกิดว่าแมวใครชอบกินเป็นน้ำซุปอ่ะเราก็เอาอันเนี้ยใส่เข้าไปด้วยได้เลย มันก็จะทำให้แบบมีน้ำซุปแมวก็จะเจริญอาหารมากขึ้นนะคะ นี่ขอเติมน้ำซุปหน่อย ข้างในซองเขาอ่ะมันเป็นน้ำซุปแบบไก่แล้วมันมีปลาโอแบบเป็นผงๆอย่างนี้ด้วย อันนี้ก็คือตัวซุปเขาก็จะใส่พวกแบบมีโอเมก้า 3 มาด้วย มีทอรีนอะไรอย่างเงี้ยปกตินะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างครบสำหรับคนที่แบบเลี้ยงแมวเนาะ บางคนแบบไม่ได้หาความรู้เรื่องของแบบอาหารเสริมของแมวเยอะอะไรเงี้ย พวกอาหารแบบเนี้ยมันก็จะเป็นอาหารที่เขาแบบผสมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ไม่ต้องมานั่งชั่งตวงวัดเอง มาแล้ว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  ไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกัน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะทำแบบบางคนเขาไม่ชอบกินชามหลุมรวมกับคนอื่นค่ะ แมวบ้านนี้มันไปบียอนถึงขนาดนั้นแล้ว แล้วก็เท ซุปลงไป ก็ทำให้แมวเจริญอาหารขึ้นเผื่อแมวบางคนแบบไม่ค่อยชอบกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะช่วยได้มาก คนๆให้อาหารแมวอันตรายค่ะ อันนี้เป็นแมวอันตราย อ่ะ เช่นเราให้เวลาส่วนตัวเขาดีกว่าค่ะ คนนี้แอบน่ากลัว เราอย่าไปพูดคุยกับเขาเยอะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำอาหารนะคะ ไปให้ห้องตัวผู้ข้างบนกัน เพราะว่าน้องๆผู้ชายชอบกินอะไรที่เป็นซุปนะคะ แล้วเราเลี้ยงแมวเราก็ต้องรู้ด้วยว่า แมวเราชอบกินอะไรนะคะ เดี๋ยว อันนี้เราใช้เป็นน้องเบลลอตต้าซุปผสมกับตัวที่เป็นอาหารแมวที่เราเหลือไว้อีกหน่อยนึงเมื่อกี้นะคะ ตัวซุปอะจริงๆแล้วมันจะมีทั้งหมดอะ4รสชาตินะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นอันที่สต็อกไว้ที่บ้านรสทูน่า ผสมโกจิเบอร์รี่ อันนี้ก็แอบแปลกๆ เพราะว่าจริงๆเราไม่ค่อยเห็นใครทำออกมาเนาะ อันนี้ก็เป็นอันที่แบบรู้สึกว่าแมวที่บ้านก็ชอบค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็น creamy ซุปไก่ทูน่านะคะ อันนี้จะเหมือนซุปแบบเหมือนซุปข้าวโพดของคนเลยน่ากินมากๆ แล้วก็จะเป็นซุปไก่ผสมซุปปลาที่แมวที่บ้านเราชอบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ base เป็นแบบซุปไก่แล้วก็ซุปปลาเป็นหลักเนาะ เป็นแบบ น้องสูตรโกที่บอกว่าชอบ เป็นเนื้อเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้ที่บ้านแบบ รักมาก เปิดกระป๋องก็คือยอมตาย นอกจากว่าปกติเราให้เป็นแบบพวกอาหารเม็ดอยู่แล้วอะพวกนี้ก็จะให้แบบไม่ได้เยอะมากนะคะ อันนี้เป็นซุปไก่ทูน่าผสมหอยลาย น่ากินมาก ก็ซองหนึ่งก็แบ่งกันก็ได้ ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครเลี้ยงแมวแบบตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆสามารถให้แบบ1คน1ซองไปได้เลยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซุปทูน่าผสมโกจิเบอร์รี่นะคะ น่ากินแล้วหิว เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราจะไปเสิร์ฟน้องๆข้างบนนะคะ จริงๆแล้วบ้านนี้ก็ถือว่าแบบแมวค่อนข้างยึดไปประมาณนึงแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างชั้นหนึ่งเนี่ยเราก็เลี้ยงแมวใช่ไหมชั้น2ห้องข้างบนเนี่ยเราก็เป็นห้องที่เอาไว้แบบเลี้ยงแมวตัวผู้ก่อน เพราะว่าห้องกรงข้างบนอะทำไว้มันยังไม่เสร็จดีนะคะ ก็เลยแบบย้ายน้องลงมาอยู่ชั้น2ก่อนเนาะ แล้วก็ชั้น3เป็นห้องนอนแมวก็นอนกับเราอยู่แล้ว แล้วก็ชั้น4ของที่บ้านตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นกรงแมวนะคะ แล้วก็อีกห้องนึงก็จะเป็นห้องสำหรับแมวที่แบบว่าท้องอยู่หรือแบบไม่ได้อยู่ตรงนี้ป่วยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่แบบตรงนู้นเนาะ ห้องชายหนุ่มก็จะมีความเลือกกินกว่าปกตินะคะ ก็จริงๆแล้วหนุ่มๆเนี่ยเวลาฮีเขาก็จะไม่ค่อยกินข้าวเนาะ ก็จะต้องพยายามหาอะไรที่มันแบบแปลกๆใหม่ๆ แล้วก็แบบไม่ค่อยซ้ำกันในแต่ละวันให้ อันนี้ก็เป็น Ragdoll เหมือนกันนะคะ ห้องนี้ อันนี้เป็น Ragdoll สีครีม อันนี้สี silk อันนู้นสี blue อันนี้ก็สี blue เหมือนกัน แต่ว่าแม่รักมากกว่า ใช่ไหม พี่เล็ก อันนี้เป็นน้องเคสนะคะ มาดูแลแมวบ้านเรานะคะ เพราะว่าคือตอนนี้เหมือนแมวอ่ะมันเยอะมากทุกคนแล้วหนูก็แบบดูแลไม่ค่อยไหวนะคะ ใครโซนสุดในบ้านหลังนี้คะ
เอ่มน่าจะเป็นจิ๋วชายค่ะ
<laughs> ที่ตอนนี้อยู่ในกรงใช่ปะ
ใช่ค่ะว่าน้องป่วยอยู่
คือน้องป่วยอยู่แต่ว่าน้องแบบโซนมากพยายาม่พังกรงทุกวัน
ใช
อันนี้ก็เป็นแบบแมวตัวผู้เราอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็เมื่อก่อนเป็นห้องเก็บของ ตอนนี้เอาไว้อาบน้ำแมวค่ะ ก็จะมีพวกแชมพูที่ใช้นะคะ ก็มีอุปกรณ์อาบน้ำแมวต่างๆ <laughs> ที่เผาขน อันนี้จริงๆแนะนำทุกคนมากถ้าเลี้ยงแมวเยอะนะคะ เป็น Smart Wash ของ Christensen แล้วก็มีนี่เล็กครับด้วยใช่ไหม เล็กครับ จริงๆตั้งแต่เลี้ยงแมวมานะ เมื่อก่อนก็เลี้ยงแมวตัวผู้มาค่อนข้างเยอะใช่ไหมแล้วนุกก็รู้สึกว่าคนชอบซื้อแมวตัวเมียเพราะทุกคนบอกว่าแบบแมวตัวเมียมันจะเรียบร้อยน่ารักเพราะมาเลี้ยงจริงๆแล้วนุกว่าไม่จริง <laughs> เพราะว่าแมวที่บ้านอะที่เป็นแมวตัวเมียทุกคนมันแบบนิสัยมันซนมากๆ แล้วก็พูดยากมากคือชอบแบบเล่นทั้งวันแล้วก็ซนมากแล้วแบบเวลา heat ก็ปวดหัวนะคะนุกก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าทุกคนจะซื้อแมวนะนุกว่าซื้อแมวตัวผู้น่าจะดีกว่า <laughs> นี่พูดจริงจากประสบการณ์ส่วนตัวเพราะว่าแบบแมวตัวผู้ที่บ้านอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบแมวที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยหือไม่ค่อยอือเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะแบบกินนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ถ้าแบบเป็นแมวตัวเมียอะไรเงี้ยก็จะซนมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้แมวที่เรียบร้อยก็แนะนำว่าแมวตัวผู้ก็จะดีนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมแมวเลียแบบเนื้อมูสนะคะคืออันนี้คือนุกแกะมานุกเอาหลายๆซองมารวมกันมันจะมีรสต่างๆทั้งหมดอะ8รสนะอันนี้ที่แกะไปแล้วจะเป็นแบบทูน่า with แซลมอนนะคะก็เป็นทูน่ากับแซลมอนเนาะแกะให้ดูตื่นเต้นแล้วเนี่ยแค่มาเนี่ย <laughs> อันนี้ไก่กับแอปเปิลเอ้ยดีมากเลยเพราะว่าเป็นแบบเป็นรสที่แบบว่าเจ้าของอย่างเราชอบไก่กับปลาโอ ทูน่าหอยเชลล์นะคะทูน่า lobster ทูน่าสาหร่ายค่ะแล้วก็ทูน่าปูหิมะค่ะวันนี้เราส่งพี่หนุ่มนะคะไปที่อเมริกาค่ะเราขายพี่หนุ่มไปอเมริกานะคะตอนนี้ทุกคนก็กำลังร่าเริงมากแจ่มใสสุด ต่อยกันแล้ว คือโมโหตลอดเวลาวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะคืออันนี้เป็นนาวิสค่ะ <laughs> จริงๆก็เป็นแมวน่ารักแต่ว่าแบบบางทีก็อารมณ์เสียนิดๆอารมณ์ดีขึ้นไหมลูกไม่ค่อยเลยใช่ไหม เมื่อกี้นะคะเราติดกันไว้เรื่องขนมแมวใช่ไหมก็คืออันนี้เป็นขนมแมวเลียที่แบบว่าดีต่อสุขภาพน้องแมวนะคะเขาก็มีด้วยกันหลายรสเนาะจริงๆแล้วอะนุกอะซื้อพวกแบบเนี้ยมาค่ะเป็นพวกขนมแมวเลียเนาะอันเนี้ยก็จะเอาไว้สำหรับบางทีแถมลูกค้าหรือว่าแบบเอาไว้ให้แมวที่แบบป่วยเช่นแบบเหมือนแมวไม่อยากกินอะไรเลยแล้วมีความป่วยกินยากอะไรเงี้ยก็จะเอาแมวเลียค่ะดูใส่ไซลิง <laughs> แล้วก็ให้น้องแมวเนาะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือรสที่เราหยิบมานี้เป็นรสทูน่าแซลมอนนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้ก็กินได้ค่ะกินดีแล้วก็ไม่ได้เค็มนะคะไม่ได้เติมเกลือใดๆเราให้ลองกัน เชียวอันนี้คนนี้เขาจะชอบแมวเลียเป็นพิเศษ พิเศษมาก พิเศษใส่ไข่อะ คือถ้าไปแย่งคือจะโกรธ ต้องห้ามแย่งโอ้อย่าโกรธอย่าโกรธเชล เป็นแมวที่ชอบกินแมวเลีย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคการหวีขนแมวให้ทุกคนดูนะคะหวีขนแมวปกติเราจะใช้หวีซี่ห่างๆแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าแมวนุกอะเป็นแมวที่แบบว่าขนค่อนข้างยาวเป็นแบบ medium to long hair นะคะแล้วก็แบบนี้จะทำให้ขนของแมวเราอะไม่ค่อยขาดนะคะแล้วก็ดีค่ะเดี๋ยวสอนเทคนิคให้ว่าเราควรหวีขนแมวแบบไหนนะคะพี่ยาคือเลือกแมวมาคนหนึ่งคนนี้ก็คือนาน่าหวีลงไปแบบนี้ <laughs> ไม่ชอบหวีขนไม่ชอบหวีขน หวีลงไป ทำดีๆนั่นน่ะแม่อายเขาหวียกจะทำให้ขนอะไม่ค่อยขาดนะคะ แล้วก็แบบทำให้ขนแบบฟูเงาเรียงสลวยสวยเก๋ เพราะถ้าสมมติว่าเราหวีแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยขนมันจะขาด เพราะฉะนั้นเราควรหวีขนแบบนี้ ยกขึ้นมาแบบนี้ เวลาเราสางสังกะตังอะค่ะ เราใช้ตรงปลายหวีตรงเนี้ย ในการแบบสางอย่างนี้ เนี่ย จับสังกะตังขึ้นมาแล้วก็สางแบบนี้ มันก็จะทำให้สังกะตังมันดีขึ้นนะคะ หน้าตาหวีจะเป็นแบบนี้ ถ้าอย่างแมวที่บ้านเราก็จะมีเวลาอย่างเงี้ยแหละค่ะ แบบเป็นเวลาเหมือนแบบ feeling เหมือนนอนกลางวันจริงๆแล้วแมวจะนอนกลางวันช่วงประมาณแบบ 3-4 โมงเนาะ แล้วก็หายไปช่วงนึงอะ <laughs> คือนุกอะขายแมว คือมีคนอะมารับพี่หนุ่มที่เราถ่ายให้ดูเนาะ ก็แบบเป็นน้องจอนนี่ก็คือมัดจำมาตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เขามารับจะเอาน้องบินไปอเมริกา ก็เลยเขามารับแมวไป ก็เลยคุยกันนานเลยแบบหลายชั่วโมงเขาเริ่มทำ cattery ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ export ค่ะ แมวไปต่างประเทศนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอมาช่วงเย็นเนี่ยแมวก็จะกินพวกอาหารแบบอาหารว่างแมวเลีย snack อะไรอย่างเงี้ยที่นุกให้น้องเชลไปเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นแบบเดี๋ยวทุกคนก็จะเตรียมนอนกัน เพื่อนอนประมาณ6 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มนะคะ แล้วเดี๋ยว4 ทุ่มเนี่ยเราพามาดูอีกทีนึงว่าน้องแมวเราทำอะไรอยู่ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนห้องนะคะ ก็คือห้องชั้น4ของเราก็จะเป็นตอนนี้กำลังทำห้องตัวผู้ใหม่อยู่ทำบ้านให้แมวนะคะก็จะเป็นตู้ ของแมวเรา เป็นห้องนะคะ ห้องก็มีทั้งหมด4ห้องแล้วก็จะมีพวกตู้อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเขามาแก้งานอะไรก็ยังไม่ค่อยเสร็จดีค่ะ ก็เลยยังไม่ได้มีใครอยู่ในห้องนี้นะคะ ให้ดูไอเดียก็คือเป็นแบบนี้ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นชั้นเนาะไว้เก็บของ แล้วก็อันนี้เป็นตัวห้องน้ำค่ะ ทำห้องน้ำเอาไว้สำหรับน้องนะคะ มีที่อยู่มีปลั๊กไฟไว้สำหรับเสียบถาดอาหารอะไรเงี้ย แล้วก็มีพื้นที่ให้เดินเล่นอะไรเงี้ย ไฟเฟยก็น่ารักดี ส่วนคนนี้ทำอะไรคะ งิง อันนี้นิ้งหน่องนะคะ นิ้งหน่องก็ตอนนี้กำลังท้องอยู่ <laughs> ก็เลยโดนแยกมาอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ ให้เปิดแอร์อยู่คนเดียวนะคะ <laughs> จะได้แบบไม่เป็นโรคไม่สบายเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องหับที่เราทำให้แมว พามาดูบ้านดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบตรงที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับเลี้ยงแมวเด็กนะคะ แล้วก็แม่แมวอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ไว้อยู่เผื่อแบบไม่อยากอยู่ในตู้ ตู้ก็ทำไว้ให้เหมือนกัน อันนี้เครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ เอาไว้เผื่อแบบลูกแมวป่วยต้องดมออกซื้อเครื่องนี้ไว้เองเลยอัตโนมัติ <laughs> ข้างในนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราไว้ใช้เลี้ยงแมวเด็กเนาะ มีที่นึ่งขวดนม อันนี้ก็เอาไว้นึ่งขวดนมนึ่งของต่างๆ ให้มันแบบ sterile นะคะ กาต้มน้ำ <laughs> แล้วก็ของต่างๆ มีของที่ลูกแมวเด็กต้องใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกของสำหรับทำคลอด มี forceps มีกรรไกร มีด้ายไว้สำหรับผูกนู่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็นถุงมือนะคะ ทุกอย่างในนี้ก็คือใช้สำหรับแมวเด็กหมดเลย กระบอกฉีดยา syringe ขวดนมต่างๆ สายให้อาหาร สายออกซิเจนนะคะ รวมไปถึงน้ำยาเช็ดตา เครื่องชั่งน้ำหนัก มีนี่ด้วย แผ่นรอง มีเบาะอุ่นต่างๆนะคะ ข้างในตู้ก็คือเรามีโคมไฟที่แบบอุ่นๆค่ะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดเนาะที่ไม่ได้เสียบปลั๊ก <laughs> ประมาณนี้ เอาไว้เตรียมตัวพร้อมเลี้ยงแมว อ๋อ แล้วเดี๋ยวต้องมีคนถามแน่เลยว่าดิกดิกหายไปไหนนะคะ ก็คือดิกอะนุกเอาดิกไปไว้ที่ออฟฟิศ เนื่องจากว่าดิกมีการตีกับดาเคนก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเราก็มีออฟฟิศอยู่อีกที่หนึ่งที่ใกล้ๆบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ที่นั่นน่ะมีพนักงานเข้าทุกวันด้วยดิกก็ไม่ค่อยเหงานะคะ ได้อยู่คนเดียว ใช้ส้วมคนเดียวกินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึก happy ดี เราก็ไปหาบ่อยๆเหมือนกัน เพราะเราก็เข้าออฟฟิศบ่อยใช่ไหม ก็เป็นหน้าที่ของฝั่งออฟฟิศที่เขาเลี้ยงดูดิกนะคะ เพราะว่าคือนุกแอบสงสารนะ คือมันตีกับดาเคนแล้วแบบมันโดนดาเคนไปทะเลาะกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ตีกันแบบได้เลือด ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราแบบมีบ้านอีกหลังนึงเราสามารถแบบแยกแมวไปได้อะไรเงี้ยก็ดีจริงๆแล้วอะคือนุกอะตัวอื่นๆในบ้านของเราเนี่ยก็บางวันนะเราก็พาไปเที่ยวที่ออฟฟิศด้วย คือบางทีก็พาแมวออกจากบ้านไปเยี่ยมชมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นการแก้เบื่อที่ดีพอสมควร ก็ในห้องเลี้ยงแมวเหมือนกันนะคะ จริงๆเดี๋ยวตรงเนี้ยในอนาคตก็จะทำเป็นแบบที่นั่งแบบของเด็กๆแมวเด็กๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชั้นเก็บของของแมว คอนโดแมวอันนี้ที่ซื้อมาก็คือดีมาก อันนี้ก็มีเต็นท์อีกอันนึงเอาไว้เผื่อสำหรับแบบแม่แมวนะคะ อยากจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ คันหูนิดนึง ประมาณนี้มุมเลี้ยงแมวของเรา